สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับผมจักรินรถมือสองนะครับ วันนี้ วันนี้ผมนะครับมีรถมานำเสนอนะครับ เป็นรถ Toyota Altis นะครับ สองพันสิบสอง นะครับผม คันนี้เป็นเกียร์ออโต้แท้นะครับผม ระบบดิสสี่ล้อนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับผมคันนี้ กุญแจรีโมท กุญแจมีสำรองทั้งหมดสามลูกนะครับผม เป็นรถมือเดียวนะครับผม ตั้งราคาไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาก็แล้วกัน รถอยู่ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม รถของเรามีตัวตนนะครับผมนะไม่ต้องกลัวนะฮะ ของเราขายจริงส่งจริงนะครับผม มีบริการรับส่งทั่วประเทศครับ นี่นะครับ หกหมื่นเก้าพัน นะครับผม นะเครื่องดีเกียร์ดีนะครับผมภาษีหกเก้านะครับผม อ่าถ้าหากพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาก็แล้วกันนะครับ หกหมื่นเก้าพัน นะครับผมมีบริการขับส่งทั่วประเทศครับผม หารถไว้ขับขี่กลับบ้านสงกรานต์เรียนเชิญนะครับคันนี้ครับผม คันนี้ ระบบที่สี่ล้อนี่เบาะมีขาดนะครับตรงนี้นะครับผมก็เก็บงานไม่กี่บาทนะครับผม นะฮะอย่าไปซีเรียสนะครับผมขอให้เครื่องดีเกียร์ดีเอเย็นนะฮะผม คันนี้ รถเดิมๆบางๆนะครับผมเป็นรถมือเดียวนะฮะ คันนี้ มีสะกิดตรงนี้นะครับผมเล็กน้อยนะครับผมไม่หนักนะฮะนิดเดียวกระจกหลังเดิมนะครับผมกระจกหลังเดิมนะครับผมนี่ นะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาเขาเลยกัน หกหมื่นเก้าพัน ขับส่งทั่วประเทศครับ นี่นะครับผม สนใจก็โทรมานะครับผม คันนี้เจ้าของทำสีเองนะฮะก็ถือว่าโอเคนะครับผมสีทำทั้งภายในและภายนอกนะครับผมเบาะมีขาดนะครับ อ่าเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างใช้ได้ครับผมนะครับ นี่นะครับ รถปี สองพันสิบสอง นะครับมีเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับผม ครับกล้องเดี๋ยวผมซูมก่อนนิดนึงนะครับผมนะฮะ มันอาจจะจับไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นี้นะครับผม สองพันสิบสอง นะครับ คอนโซลใช้ได้นะครับผมนะฮะ เกียร์นะครับผม เอกสารครบพร้อมโอนนะฮะนี่เล่มนะครับผม สนใจก็โทรมานะครับ นะครับ พอภาษีหกเก้านะครับผม นะครับเงินสดนะครับ หกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผม นะฮะ เงินสด หกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับแต่พี่น้องท่านใดที่มองหารถช้าอยู่ก็โทรมาก็แล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกประเทศครับ ถ้าสนใจก็โทรมาก็แล้วกันเด้อนะครับผม รถอยู่บ้านแต้ตำบลท่าเท่านั้นนะครับผม เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับผม add ไลน์ก็ add ไลน์มาที่เบอร์เลยนะครับ ขอบคุณครับ